สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของแนวข้อสอบประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดการมูลฝอยพุทธศักราช 2567 ในคลิปนี้นะครับผมจัดทำเป็นชุดที่ 1 ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 10 ข้อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทีนี้ถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนอย่างไร คุณผู้ชมก็แจ้งกันเข้ามานะครับ จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ เรามาเริ่มกันในคำถามที่ 1 นะครับ 1 ก็คือในประกาศนี้นะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อใด ก็อยู่ในข้อ 2 นะครับ ประกาศนะครับ ฉบับนี้เนี่ยบังคับใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ซึ่งเขาประกาศ 11 มีนาคม 2567 เพราะฉะนั้นก็มีผลตั้งแต่ 12 มีนาคม 2567 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ข้อ 2 บุคคลใดมีอำนาจรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ บุคคลใดมีอำนาจรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ก็คือในข้อที่ 4 ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ แล้วก็มีอำนาจในการตีความการวินิจฉัยปัญหา เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศนี้ด้วยนะครับ ข้อ 3 ราชการส่วนท้องถิ่นตามประกาศนี้เนี่ยหมายถึงท้องถิ่นใด ข้อ 5 นะครับ อยู่ในระเบียบข้อ 5 คำจำกัดความของราชการส่วนท้องถิ่น หรือ ประกาศฉบับนี้เนี่ยใช้กับท้องถิ่นประเภทใด ก็หมายความว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร รวมถึงเมืองพัทยาด้วยนะครับ ข้อ 4 ภาชนะรองรับมูลฝอย หรือถุงเก็บมูลฝอยเนี่ยต้องมีลักษณะที่เหมาะสมกับการใช้งาน โดยมีสีเฉพาะสำหรับมูลฝอยแต่ละประเภทเนี่ยอย่างไร เขากำหนดเอาไว้อย่างไร ในประกาศข้อ 10เนี่ยภาชนะรองรับ มูลฝอยตามข้อ 9 หรือถุงเก็บมูลฝอยเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่เหมาะสมกับ การใช้งาน โดยมีสีเฉพาะ สำหรับมูลฝอยแต่ละประเภท หรืออาจจะกำหนดข้อความหรือสัญลักษณ์อื่น ซึ่งแสดงถึงมูลฝอยประเภทนั้นเอาไว้อย่างชัดแจ้งที่ภาชนะรองรับมูลฝอยหรือถุงเก็บมูลฝอยแทนก็ได้ ดังนี้นะครับ ตามที่เขากำหนดไว้ สี 1วงเล็บ 1 สีน้ำเงินเนี่ยเป็นมูลฝอยสำหรับมูลฝอยทั่วไป สีน้ำเงินทั่วไปนะครับ วงเล็บ 2 สีเขียวสำหรับมูลฝอยอินทรีย์ก็คือขยะที่ย่อยสลายได้นะครับ วงเล็บ 3 สีเหลืองสำหรับมูลฝอยนำกลับมาใช้ใหม่ วงเล็บ 4 สีส้มสำหรับมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตราย นะครับ สีส้มเป็นพิษหรืออันตราย วงเล็บ 5 สีแดงสำหรับมูลฝอยติดเชื้อนะครับ ข้อ 5 เพื่อประโยชน์ในการกำจัดมูลฝอยเนี่ยให้คัดแยกมูลฝอยที่จัดเก็บได้ออกเป็นมูลฝอยประเภทใด คำตอบในข้อ 13 เพื่อประโยชน์ในการกำจัดมูลฝอยให้คัดแยกมูลฝอยที่จัดเก็บได้เนี่ยออกเป็นมูลฝอยที่ย่อยสลายง่ายมูลฝอยที่ย่อยสลายยากและมูลฝอยที่ไม่ย่อยสลายก่อนจะนำไปกำจัดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยการกำจัดให้ทำตามความเหมาะสมกับลักษณะทางกายภาพและคุณสมบัติของมูลฝอยนั้นหรือสอดคล้องกับสภาพภูมิสังคม และระมัดระวังนะครับระมัดระวังไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะครับระวังให้เกิดผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับ ทีนี้ในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้ราชการส่วนท้องถิ่นส่งเสริม สนับสนุนให้ประชาชนในชุมชนมีส่วนร่วม และสามารถพึ่งพาตนเองในการจัดการมูลฝอยณแหล่งกำเนิดโดยอย่างน้อยเนี่ยให้มีการคัดแยกมูลฝอยอินทรีย์มูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายและมูลฝอยติดเชื้อ และกำจัดมูลฝอยอินทรีย์ในครัวเรือนหรือสถานประกอบการด้วยวิธีการหมักแบบเติมอากาศนะครับเช่นการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนการผลิตสารปรับปรุงดิน การทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษกิ่งไม้และใบไม้ และให้มีการคัดแยกมูลฝอยที่เป็นพลาสติกออกจากมูลฝอยประเภทอื่นเพื่อมิให้นำมูลฝอยที่เป็นพลาสติกไปกำจัดรวมกับมูลฝอยประเภทอื่นทั้งนี้เพื่อมิให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคำนึงถึงการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นๆนะครับ ข้อ 6 ราชการส่วนท้องถิ่นสามารถมอบให้เอกชนดำเนินการหรือร่วมดำเนินโครงการร่วมลงทุนเพื่อเก็บนะครับร่วมลงทุน เก็บขนและกำจัดมูลฝอยได้หรือไม่ ท้องถิ่นเนี่ยนะครับราชการส่วนท้องถิ่นสามารถมอบให้เอกชนดำเนินการ มอบให้เขาดำเนินการไปเลยหรือไปร่วมดำเนินโครงการร่วมลงทุนได้หรือไม่ ในประกาศข้อ 18 กำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับว่า ราชการส่วนท้องถิ่นอาจจะมอบให้เอกชนดำเนินการหรือร่วมดำเนินโครงการร่วมทุน ในการเก็บการขน และกำจัดมูลฝอย นะครับหากจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในท้องถิ่นมากกว่าการที่ราชการส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการเอง ซึ่งจะต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ของการร่วมลงทุนระหว่าง ราชการส่วนท้องถิ่นและเอกชนดังนี้ด้วยนะครับวงเล็บ 1 ความสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่นแผนพัฒนาจังหวัด และการรวมกลุ่มของราชการส่วนท้องถิ่นภายในจังหวัด วงเล็บ 2 ความเป็นหุ้นส่วนระหว่างราชการส่วนท้องถิ่นและเอกชน ซึ่งต้องมีการจัดสรรความเสี่ยงและผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่เอกชนอย่างเป็นธรรม โดยคำนึงถึงความสำเร็จและความคุ้มค่าในการดำเนินโครงการร่วมลงทุน วงเล็บ 3 การรักษาวินัยการเงินการคลังของราชการส่วนท้องถิ่น วงเล็บ 4 การใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ และวัฒนกรรมของเอกชนในการให้บริการสาธารณะ และการถ่ายทอดความรู้ความสามารถ และความเชี่ยวชาญไปยังราชการส่วนท้องถิ่น และบุคลากรของส่วนท้องถิ่น วงเล็บ 5 ความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ ในการจัดทำและดำเนินโครงการร่วมลงทุน รวมถึงกระบวนการตัดสินใจที่เกี่ยวข้อง 6 สิทธิและประโยชน์ของประชาชนจากโครงการร่วมลงทุน นะครับ นี่คือ จะต้องเป็นไปเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับในการร่วมลงทุนกับเอกชนนะครับ ข้อ 7 ในการดำเนินการตามข้อ 6 เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ให้ราชการส่วนท้องถิ่นจัดทำโครงการที่จะให้มีการร่วมลงทุนเนี่ย เสนอกรรมการคณะกรรมการจังหวัด หรือคณะกรรมการกลางกรณีกรุงเทพมหานคร เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ โดยราชการส่วนท้องถิ่นต้องจัดทำรายงานการศึกษา และวิเคราะห์โครงการซึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะต้องไปประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ท้องถิ่นจะต้องไปจัดทำรายงานศึกษาและวิเคราะห์โครงการ ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยในข้อ 19 นะครับ วงเล็บ 1 ก็คือ ความเป็นมาของโครงการ หลักการและเหตุผลในการจัดทำโครงการ รวมถึงความสอดคล้องกับแผนพัฒนาราชการส่วนท้องถิ่น แผนพัฒนาจังหวัด และการรวมกลุ่มของราชการส่วนท้องถิ่นภายในจังหวัดนะในข้อที่ 1 ในวงเล็บ 2 ก็คือสาระสำคัญของโครงการ ซึ่งรวมถึงวัตถุประสงค์ เป้าหมาย ขอบเขตและระยะเวลาของโครงการ ประมาณการต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ รวมทั้งรายละเอียดการคำนวณมูลค่าโครงการนะครับ นี่คือ ข้อ 1 ความเป็นมานะครับ ข้อ 2 ในสาระสำคัญ ข้อ 3 ความพร้อมในการจัดทำและดำเนินโครงการ ที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบต่อความสำเร็จของโครงการ รวมถึงความพร้อมในด้านการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์หรือสิทธิในการใช้ทรัพย์สิน ผลกระทบต่อประชาชนจากการดำเนินโครงการ และกฎหมาย กฎระเบียบประกาศ หรือคำสั่งที่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จโครงการ 4. ความเป็นไปได้ของโครงการในด้านเทคนิค ด้านเทคโนโลยี ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านกฎหมาย การเงิน เศรษฐศาสตร์ โดยต้องระบุสมมุติฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการด้วย วงเล็บ 5 ความเสี่ยงของโครงการรวมถึงการระบุความเสี่ยง การพิจารณาถึงโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยง ผลกระทบในการที่กรณีที่เกิดความเสี่ยงขึ้น และวิธีบริหารจัดการความเสี่ยงในด้านต่างๆ วงเล็บ 6 ทางเลือกและรูปแบบการร่วมลงทุน ระหว่างราชการส่วนท้องถิ่นและเอกชน การจัดสรรหน้าที่และความรับผิดชอบ การจัดสรรความเสี่ยงและผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่เอกชนอย่างเป็นธรรม โดยคำนึงถึงการให้เอกชนใช้ความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญและนวัตกรรมในโครงการ 7. ความพร้อมของส่วนราชการท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำและดำเนินโครงการ รวมถึงความเห็นของราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะกระทบต่อความสำเร็จของโครงการ พร้อมทั้งแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคดังกล่าว และ 8. ผลการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ เป็น รายละเอียดนะครับ รายละเอียดที่ราชการส่วนท้องถิ่นที่จะจัดทำโครงการที่จะเสนอ ในการร่วมลงทุน นะครับ ในการร่วมลงทุนเนี่ยเสนอไปยังคณะกรรมการจังหวัด หรือคณะกรรมการกลางกรณีกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นในสิ่งต่างๆที่จะต้องดำเนินการนะครับ ข้อ 8 ในกรณีโครงการที่จะมอบให้เอกชนดำเนินการ หรือร่วมดำเนินการเก็บขนและกำจัดมูลฝอย โดยการร่วมลงทุนระหว่างราชการส่วนท้องถิ่น และเอกชนตามข้อ 14 วงเล็บ 5 เนี่ย ให้ราชการส่วนท้องถิ่นเจ้าของโครงการจัดทำหลักการของโครงการเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ พร้อมกับรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อ 19 ซึ่งหลักของโครงการให้มีรายละเอียดอย่างไร ตรงนี้นะครับ ในข้อ 20 วงเล็บ 1 ก็คือจะต้องมีวัตถุประสงค์ของโครงการ วงเล็บ 2 ขอบเขตของโครงการ วงเล็บ 3 รูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างราชการส่วนท้องถิ่นและเอกชน ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ ของราชการส่วนท้องถิ่นและเอกชนในการดำเนินโครงการระยะเวลา ของโครงการกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของโครงการ และการแบ่งผลประโยชน์ตอบแทนระหว่างราชการส่วนท้องถิ่นและเอกชนและ 4 เรื่องอื่นๆ ข้อ 9 เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ข้อ 9 เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความเห็นชอบหลักการ โครงการพร้อมกับรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อ 20 แล้ว แต่ยังไม่ได้มีการทำสัญญา นะครับตรงนี้เห็นชอบไปแล้วแต่ยังไม่ทำสัญญานะครับ หากราชการส่วนท้องถิ่นมีความประสงค์ จะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ในข้อ 23 กำหนดว่า เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ความเห็นชอบหลักการโครงการพร้อมกับรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อ 20 แล้ว แต่ยังไม่มีการทำสัญญา หากราชการส่วนท้องถิ่นมีความประสงค์จะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหลักการอันเป็นสาระสำคัญ กรณี แก้ไขเปลี่ยนแปลงหลักการอันเป็นสาระสำคัญนะครับ และการแก้ไขนั้นไม่ทำให้ราชการส่วนท้องถิ่นเสียประโยชน์ ให้ราชการส่วนท้องถิ่นขอทำความตกลงกับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ทำความตกลงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในกรณีที่เป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหลักการ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญ นะครับ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาให้ความเห็นชอบ สำหรับกรุงเทพมหานครให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ ซึ่งการแก้ไขหลักการอันเป็นสาระสำคัญ มีลักษณะ อย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้นะครับถือว่าเป็นสาระสำคัญ วงเล็บหนึ่งก็คือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงลักษณะของการดำเนินการ การเปลี่ยนแปลงขอบเขตของเนื้องาน เปลี่ยนแปลงการให้บริการหรือการเปลี่ยนแปลงการดำเนินการ โดยการแก้ไข เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่กำหนดเอาไว้ในข้อนี้จะต้องทำให้ผลลัพธ์ในเชิงการให้บริการสาธารณะตามเป้าประสงค์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือเป็นการเพิ่มผลประโยชน์ให้แก่คู่สัญญาฝ่ายเอกชน วงเล็บ 2 การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับผลประโยชน์ของรัฐไม่ว่าในรูปแบบใดๆ ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนแปลงผลประโยชน์ตอบแทนในรูปของตัวเงิน หรือส่วนแบ่งรายได้ การเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของโครงการ และการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาท วงเล็บ 3 การเปลี่ยนตัวคู่สัญญา หรือการเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร อันมีผลทำให้ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ วงเล็บ 4 การเปลี่ยนแปลงระยะเวลาของสัญญา วงเล็บ 5 การเปลี่ยนแปลงหลักประกันสัญญา วงเล็บ 6 การเปลี่ยนแปลงอัตราค่าบริการหรือเปลี่ยนแปลงคุณภาพการให้บริการนะครับ ข้อ 10 เมื่อได้ผลการศึกษาเมื่อได้ผลการคัดเลือกเอกชน และร่างสัญญาร่วมลงทุนที่ผ่านการเจรจากับเอกชน ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเนี่ย ให้ราชการส่วนท้องถิ่นเจ้าของโครงการนำส่งร่างสัญญาร่วมลงทุนดังกล่าวเนี่ยให้สำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาภายในกี่วัน ภายในกี่วันนะครับ ข้อ 24 ภายใน 15 วันนะครับ จะต้อง ส่ง ร่างสัญญาร่วมลงทุนดังกล่าวให้สำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาภายใน 15 วัน